สวัสดีค่ะ 16:16 น.นะคะ ก็มาพบกันนะก็จะดำก็จะ ตอนนี้มีบันทึกคลิปนะคะก็หลากหลายเรื่องราวเนาะก็คือคลิปนี้ก็คือเรื่องของประโยชน์ของการเจริญสตินะคะ จะดำทำคลิปเรื่องของคอร์สบริหารซีออนไลน์ด้วยนะดูแลสตรีหลังคลอดนะแล้วก็สตรีที่มีปัญหาช่องคลอดนะคะแล้วก็ทำเป็น vlog นะ Vlog story Sher แตมนะคะก็คือตั้งแต่ที่เข้ามาอยู่ในเรื่องของ พลังงานหินคริสตัลนะแล้วเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็จะค่อยๆมาเล่าเนาะเรื่องของความ เขาเรียกว่ามันเป็นเรื่องราวนวัตกรรมเทคโนโลยี ทางจิตวิญญาณสมัยใหม่ซึ่ง คนที่เข้าใจนะก็คือมีปัญญามากพอที่จะเข้าใจส่วนคนที่ไม่เข้าใจก็คือ ยังคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้นะ ก็คือตอนนี้ปรารถนาจะทำคลิปมาเพื่อว่าวันหนึ่ง ที่เรื่องนี้มันเกิดการแพร่ขจรกระจายไปแล้วเนี่ยจะได้รู้ว่าเราทำมานานแล้วนะเราทำมานานแล้วและ โดยส่วนใหญ่แล้วเนาะล่าสุดแอดมินก็บอกว่า คนไทยนะคะมักจะไม่ค่อยยอมรับอะไรที่ตัวเองไม่รู้ก็คิดว่ามันไม่ได้มันไม่จริงมันไม่มีนะคะแล้วก็ แต่เมื่อวันหนึ่งเนาะสิ่งนั้น ได้โด่งดังขึ้นมาหรือช่วยเหลือคนได้มากมายก็จะกลับมาเยินยอปอปั้นเนี่ยมันเป็นนิสัยของโดยส่วนใหญ่ของคนไทยจะเป็นแบบนี้ ซึ่งเราเข้าใจดีเราเข้าใจได้ และวันนี้นะคะจะมาพูดเรื่องของการเจริญสติชแตมออกตัวไว้ก่อนว่าเวลาแตมออกมาไลฟ์ในเรื่องราวของทางธรรมะเนี่ยจะไม่ได้มาอธิบายที่เป็น ในเชิงหลักของ ภาษาทางวิชาการหรือสมมุติบัญญัติที่เป็น ในใช้คำว่าในเชิงวิชาการแล้วกันจะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะแต่เมื่อชแตมได้มาอยู่ ในเรื่องของการปฏิบัติเนี่ยชแตมจะบอกเลยว่า ถ้าวันนี้ใครยังไม่เคยปฏิบัติเลยเนาะ แล้วมันก็มีแต่ความทุกข์ความเศร้าโศกเสียใจทุรนทุราย โทษอะไรไปสารพัดเนาะโทสะโมหะโลภะอะไรเยอะแยะมากมายไปหมดเนี่ย เริ่มต้นเลยนะคะ ถ้าให้แตมแนะนำนะคะให้ทุกคนนะคะเริ่มต้นด้วยการเจริญสติ คือถ้าอยู่ๆนะคะให้ไปนั่งสมาธิเลย มันไม่มีสติสิ่งหนึ่งที่จะเจออะไรรู้ไหมก็คือว่าเมื่อเราไม่มีสติ เราไม่รู้ตัวทั่วพร้อมเวลานั่งสมาธิแล้ว ตัวโยกโคง ตัวใหญ่ ตัวหายไปหรือว่าไปเจอสภาวะอะไรก็แล้วแต่ มันจะหลุดจากสมาธิได้แล้วก็ บางทีก็พอไม่เข้าใจการเจริญสติ ไม่เข้าใจรูปนามก็คิดว่าตัวเองเริ่มมีอภินิหารแล้ว เริ่มเข้าข้างตัวเองแล้วเนาะบางทีบางคนที่เริ่มสมาธิแล้วเห็นนิมิตเนี่ยนะนิมิตเนี่ยมีจริงๆแต่มันเป็นนิมิตหลอกนะถ้าเรายังไม่ได้ถึงขั้น เรายังไม่ได้ถึงขั้นเป็นถึง อริยบุคคลเนี่ยที่จะไปท่องเที่ยวนรกสวรรค์ หรือไปพบกับเทพพรหมเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ที่ท่านเป็นในระดับของพลังงานไปแล้วเนี่ยบอกเลยว่ามันจะเป็นนิมิตหลอกนะมาแล้วเราก็หลอกตัวเอง และเราก็หลอกคนอื่นด้วยนะมันก็เลยเป็นอะไรที่แบบทำให้เราไม่ได้รุดหน้าในการปฏิบัติเพราะฉะนั้นแล้ว ใครที่เริ่มที่จะแบบว่าโอ๊ยไม่ไหวแล้วเราอยู่ในโลกใบนี้ทำไมมันมีแต่ความทุกข์อะไรอย่างเงี้ยนะ เริ่มต้นแรกๆเลยตอนนี้อาจารย์ก็คือก็เริ่มกับแอดมินมาเนี่ยก็บอกตลอดว่าให้ เจริญสติให้ทำแบบไหนเนาะก็ให้รู้ตัวทั่วพร้อมเสมอๆนะก็คือว่า อันดับแรกเลยเชตามจะแชร์ประสบการณ์ในตัวเองก่อน คือถ้ามาพูดคำว่าเจริญสติถ้าพูดเป็นภาษาทางธรรมหรือภาษาของผู้ที่ มีปัญญามากแล้วเนี่ยหลายๆคนที่ยังไม่มีปัญญาในวันในครั้งในณโมเมนต์ที่แตมจะพูดต่อไปมันไม่ใช่ปัญญาที่ว่าเรียนได้เกรด A เกรด A A บวกเกรดที่ลมเงี้ยมันไม่ใช่นะเพราะปัญญาในทางโลกกับปัญญาในทางจิตวิญญาณหรือทางธรรมเนี่ยมันคนละปัญญากัน วันนี้ทำไมเป็นด็อกเตอร์เป็นคุณหมอเป็นนายแพทย์เป็นครูบาอาจารย์ทำไมฆ่ากันทำไมทำร้ายกันทำไมกระโดดตึก มีความรู้แต่ไม่มีปัญญาอันนี้เข้าใจแยกกันให้ออกนะว่าปัญญาทางโลกกับปัญญาทางธรรมมันแตกต่างกันยังไง เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ถ้าวันนี้นะคะเรานะอยู่ๆจะให้มานั่งสมาธิเลยอยู่ๆจะมาให้สวดมนต์เลยอยู่ๆจะมาให้เดินจงกรมเลยถ้ายังไม่ได้ฝึกเจริญสตินะ ตัวแตมเองนะ ไม่เคยเข้าใจคำว่าเจริญสติคือ มันเข้าใจด้วย search Google ทุกคน search Google เลยคำว่าเจริญสติคืออะไร แต่มันคือการเข้าใจแบบความคิด แต่มันไม่ได้เข้าใจด้วยสภาวะที่เราทำได้จริงๆวันนี้สมมุติเราอาบน้ำเราทานข้าว เราขับรถ เรารู้ตัวทั่วพร้อมไหมอะตัวเรานั่งแบบไหน มือเราจับพวงมาลัยนะหรือว่าทานข้าวมือซ้ายอยู่คือรู้เนื้อรู้ตัวนะไม่ใช่แบบว่าอันนี้คือพูดภาษาง่ายๆของเจ๊แตมนะ เมื่อก่อนอาบน้ำนะคะอาบน้ำเราจะส่งจิตออกนอกระหว่างที่มือตัวอะไรของเราคือร่างกายของเรากำลังอาบน้ำกับน้ำกับฝักบัว กับสบู่กับครีมกับแชมพูกับสระผมอยู่ แต่จิตของเราส่งไปเนาะเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบนี้ ถ้าตอนนี้ใครที่เป็นแบบนี้อยู่ กำลังอาบน้ำคือดินน้ำลมไฟนะตาหูจมูกลิ้นกายของเราเนี่ย <laughs> ของทั้งหมดของเราเนี่ยกำลังอาบน้ำนะแต่จิตของเราส่งออกไปนี่แหละเราต้องกลับมาที่ หาวิหารธรรมให้จิต เราต้องหาวิหารธรรมให้จิตจริตของคนเราไม่เหมือนกันเนาะบางคนอาจจะกลับมาที่ลมหายใจคือโดยส่วนใหญ่แล้วจะตามก็คิดว่าน่าจะทุกคนจะกลับมาที่ลมหายใจนะ คือมาสเตอร์ก็จะสอนเราว่าถ้าเรา คือเมื่อก่อนเราอาจจะคิดว่าดึงจิตกลับมาที่วิหารธรรมเราจะไม่ใช่ว่าดึงจิตนะ เมื่อไหร่ที่เราเจริญสติเนาะ บางคนอาจจะลมหายใจเข้าออกบางคนอาจจะภาวนาเป็นยุบหนอพองหนอที่กำหนดที่สะดือก็ได้แล้วแต่ที่ท้องก็ได้นะคะยุบหนอพองหนอยุบหนอพองหนอหรือจะ กำหนดที่ลมหายใจที่จมูกที่ริมฝีปากบนเนาะพุทโธพุทโธหรือสัมมาอรหัง หรือ ตอนนี้เนาะถ้าเกิดว่าเราป้องกันเรื่องของ เชื้อโรคอะไรด้วยเนี่ยก็ภาวนาเป็น เตโชกสินังก็คือธาตุไฟหรือไฟไฟไฟก็ได้นะเป็นไฟในไฟก็ทำให้ ตรงนี้เดี๋ยวเรื่องของกสิณเนี่ยเราเดี๋ยวเรามาเล่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะบางทีคนไม่เข้าใจว่าทำไมเจริญกสิณแล้วทำไมอะไรเงี้ยก็คือว่าในร่างกายของเราเนี่ยมันเป็นดินน้ำลมไฟ เราเจริญธาตุไฟเยอะๆก็ทำให้เรามีพลังของความร้อนมากขึ้นแล้วก็เชื้อไวรัสเขาก็ไม่ชอบความร้อนไง อันนี้พูดคร่าวๆไว้ก่อนเพราะงั้นแล้วเมื่อเราเจริญสติอยู่เนืองๆนะคะเราทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่เนาะเราทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่เนาะ จะทานข้าวอาบน้ำขับรถหรือเราจะพูดคุยอะไรใครก็คือให้เรารู้เนื้อรู้ตัวนะ รู้การเคลื่อนไหวของร่างกายของเราว่ากำลังทำอะไรอยู่นะขณะนั้นแต่ถามว่า คนเริ่มต้นกับคนที่ทำได้เยอะๆอย่างแล้วเนี่ย เราก็อย่าเอาเราไปเปรียบเทียบกับใครตัวแตมเองเวลาปฏิบัติแตมจะไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร ทุกๆอย่างนะคะเป็นปัจจัตตัง นะทุกอย่างเป็นปัจจัตตังทุกคนจะรับรู้ได้ด้วยตน วันนี้ทุกคนอาจจะไปอ่านใน Google คำว่าเจริญสตินะสติสัมปชัญญะนะมหาสติปัฏฐานทุกอย่างทุกคนไปหาได้ว่ามันคืออะไรแปลว่าอะไร แต่สภาวะที่ได้ทุกคนจะรับรู้ด้วยตน นะทุกคนจะรับรู้ด้วยตนว่าตอนนี้ฉันมีสติมากขึ้นไหมปัญญาฉันดีมากขึ้นไหม การที่ร้อนรุ่มทุรนทุราย คนนู้นก็ไม่ใช่คนนี้ก็ไม่ดีไปส่องคนนู้นคนนี้หรืออะไรก็แล้วแต่ มันก็ทำให้เราไม่มีสติขาดสติบางที อีกสิ่งหนึ่งนะประโยชน์จากการที่เราจะเจริญสติอีกอย่างหนึ่ง เมื่อกี้ก็คือจะจำพูดไม่มีแพทเทิร์นนะจะจำพูดจากความรู้สึกของตัวเองที่ได้จากการเจริญสติมาเนาะ จะทำให้ความจำของเราดีขึ้นเนาะความจำของเราดีขึ้นก็เหมือนเรามานั่งคุยกันนะจะไม่ได้มี step ในการจะพูด1 2 3นะ ความจำของเราจะดีมากขึ้นแล้วเราก็จะรู้คือเมื่อก่อนจะลืมนู่นลืมนี่ลืมนั่นลืมกุญแจรถไว้ที่ไหน อะไรประมาณนี้นะคือการใช้ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยการหลงลืมของเราเนี่ย มันจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราจำอะไรได้ง่ายขึ้นเพราะงั้นแล้วถ้าเป็นเด็กๆนะฮะถ้าใครมีลูกเนาะมีลูกที่เรียนหนังสือไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยมีสมาธิเริ่มต้นสมมุติว่าทุกคนจะแบบว่าอ่ะเขาบอกว่าถ้าเด็กนั่งสมาธิแล้วเด็กจะเก่งขึ้น ไล่ให้ลูกไปนั่งสมาธิเลยอันนี้มันก็ไม่ใช่ไง อย่างที่บอกแหละก่อนจะนั่งสมาธิ ก่อนจะนั่งสมาธิก่อนที่จะ ไปเดินจงกรมไปสวดมนต์ต้องฝึกให้เขาเจริญสติก่อน เพราะว่าการเจริญสตินะฮะจะทำให้เรานะมีกำลังของจิต กำลังของจิตของเราเนี่ยจะดีมากยิ่งขึ้น คือถ้า จิตของเราเนี่ยเล่ร่อนตลอดนะเดี๋ยวก็ไป ตรงนู้นไปตรงนี้คือจิต เป็นจิตสัมภเวสีเนาะ คือการเป็นสัมภเวสีเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเราตายไปก่อนแล้วเราค่อยเป็นสัมภเวสีนะ จิตของเราที่ไม่ได้อยู่กับเราไม่รู้เนื้อรู้ตัวเนี่ยเผลอไผลไปหาคนนั้นไปหาคนนี้ไปสถานที่นั้นไปสถานที่นี้ตลอดเวลา คือการที่จิตเป็นสัมภเวสีจิตเล่ร่อนจิตไม่มีสถานที่จิตไม่มีที่อยู่ของจิต ทางธรรมก็เรียกว่าไม่มีวิหารธรรมให้จิตเพราะงั้นเราต้องหาวิหารธรรมให้จิต จะกำหนดลมหายใจจะยุบหนอพองหนอที่พุงที่สะดือที่ไหนก็ได้เนาะถ้าในศาสตร์ของพลังชีวิตก็คือว่า หายใจเข้ากำหนดมีพลังงานบวกเข้าที่ฝ่ามือหายใจออกมีพลังงานลบออกจากฝ่ามือ การเจริญสติมันได้ เรื่องของความรู้ตัวทั่วพร้อมมันได้เรื่องของความ จิตของเรามันคือมันถ้ามันเล่ร่อนมันก็เหนื่อยอ่ะอันนี้คือพูดภาษาง่ายๆที่เราจะเข้าใจกันง่ายนะ เพราะว่าคลิปของแตมเนี่ย ทำมาส่วนใหญ่แล้วก็คือสำหรับสตรีที่โดยเฉพาะมีลูก นะแล้วก็มีสามีด้วยนะแล้วก็ไม่มีสามีด้วยเพราะงั้นสตรีที่มีลูกนะถ้าวันนี้คุณต้องการให้ลูกคุณ ถ้าคุณนะอยากจะรู้ว่าคุณนิสัยเป็นยังไงคุณดูลูกของคุณเลย ถ้าลูกของคุณปี๊ดปาดวีดวาดลูกคุณก็ตู้หูลูกคุณอะไรก็แล้วแต่นั่นแหละคือคุณ จริงๆเลยเพราะว่าก่อนจะดำเป็นยังไงนะลูกจะดำแกะแบบแปะเลย ตอนนี้จะดำนั่งสมาธินะตอนนี้แอดมินเริ่มมานั่งสมาธิเขาขอนั่งเองเขาบอกว่าขอวันละ5นาทีก่อนได้ไหมแม่บอกแล้วแต่หนูเลยเพียงแค่หนูคิดแล้วหนูเริ่มจะนั่งจะกี่นาทีก็ถือเป็นบุญกุศลของหนู เพราะงั้นวันนี้แตมเชื่อเลยว่าเราเป็นแบบไหนลูกเป็นแบบนั้นและอย่าไปคิดว่าเฮ้ยที่ผ่านมาฉันเป็นคนไม่ดีทุกคนจะรู้ ในช่องของเจ๊แตมมีทั้งด้านที่ ทำตัวแย่สุดแต่บางคลิปเจ๊แตมก็ไม่ได้ไปปิดนะก็ให้เห็นนั่นแหละว่าเมื่อก่อนมันเป็นยังไงและตอนนี้มันเป็นยังไงก็ให้เห็นเลยนะเพราะว่า อย่างผู้ชายที่เขาปฏิบัติธรรมอ่ะก็คือหยำชาย <laughs> หยำชายมาก่อนก็คือว่ามีชู้กินเหล้าเมาไม้การพนันอะไรต่ออะไรเนี่ยเขาก็ยังปฏิบัติจนกลายเป็น หลวงยกตัวอย่างแล้วกันหลวงพ่อจรัญ หลวงพ่อจรัญมีประวัติอยู่ใน YouTube นะท่านสัมมเลเกมาเกตุง ก็ไม่น่าจะเมาเยอะนะตามประวัติท่านไม่น่าจะเมาเยอะเนาะแต่ว่าท่านก็เกเรอ่ะเกเรโรงเรียนไม่ไปไปยิงนกตกปลาปาณาติบาตอะไรเยอะแยะของท่านที่ท่านออกมาเล่า แต่สุดท้ายเนาะท่านก็ได้เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบกลายเป็นครูบาอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังขจรกระจายทั่วไทยทั่วโลก เช่นเดียวกันวันนี้จะทำยืดอกรับ ด้วยความสง่าผ่าเผยเลยว่าในอดีตชะแตมก็เป็นผู้หญิงที่ จะพูดว่าผู้หญิงเลวก็ได้ <laughs> นะณเวลานี้ก็ยอมรับแบบยอมรับอ่ะนึกออกไหมก็คือว่าเราไม่ได้อยู่มาแบบดีๆอ่ะนึกออกไหมเราก็ คำว่าเลวของไอ้แตมก็คือว่าชแตมก็ไม่ได้ไปฆ่าใครนะหมายถึงว่าชแตมก็ไม่ได้ไปผิดศีลไปผิดลูกผิดผัวไปอะไรกับใครคือผิดศีลกาเมชแตมเคยนะแต่เดี๋ยวจะมาเล่าแล้วก็จะขออโหสิกรรมด้วย นะก็จะเป็นเรื่องเล่า Vlog story เชแตมนะก็คือการทำคลิปของแตมครั้งนี้ไม่มีแบบมาเข้าข้างตนเองว่าเป็นคนดีไม่มีนะไม่มีนะแต่เวลาออกมาไลฟ์เนี่ยจะมาไลฟ์ประสบการณ์ว่าเราปฏิบัติเริ่มปฏิบัติแล้วเป็นยังไงแล้วก็ไม่ได้มาอวยตัวเองว่าปฏิบัติได้ดีทุกอย่างคือการเริ่มต้นและการกำลังปฏิบัติต่อเนื่องอยู่นะเพราะงั้นแล้ว สิ่งไหนที่เราเคยผ่านมาแล้วเนาะแล้วก็ตอนนี้ถ้าเราทำแบบไหนลูกเราเป็นแบบนั้น ถ้าลูกเรา ง้องแงง หงุดหงิดงุ่นง่านอะไรก็ไม่รู้นะนั่นแหละคือเรา พี่น้องไปดูเลยนั่นแหละคือเรา เพราะว่าเมื่อก่อนลูกแตมนี่คือตรงข้ามกับตอนนี้มากเหมือนกันกับแตมเมื่อก่อนก็คือตรงข้ามแบบสิ้นเชิงเพราะงั้นวันนี้ออกมาเพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสตรีนะคะที่มีลูกนะแล้วก็สตรีที่ต้องใช้ ต้องมีครอบครัวด้วยวันนี้นะคะ เราสามารถเจริญสตินะคะได้ตลอดนะคะได้ตลอดเวลาของเราเลยนะจะไปไหนจะทำอะไรก็แล้วแต่เจริญสตินะลมหายใจเข้าออกเนาะมี พลังงานเข้าออกฝ่ามือออกฝ่ามืออะไรเงี้ยเราสามารถแล้วแต่จริตใครจริตมันนะบางคนอาจจะเจริญสติเอา พลังเข้าที่หน้าผากก็ได้แล้วแต่คือให้รู้ตัวทั่วพร้อมเสมอๆหมายความว่าไอ้การเจริญสติเนี่ยคือการรู้ตัวทั่วพร้อม แต่ถ้าเราเห็นจิตออกไปแล้วหาวิหารธรรมให้จิตเนี่ยเราจะหาจุดจับไงว่าเฮ้ย เราจะภาวนาอะไรนะอันนี้บางทีอาจารย์พูดเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีหลักวิชาการอะไรนะแต่จะบอกว่าเวลาที่อาจารย์ทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่พอเรารู้ว่าเราคิดปังเนี่ยอาจารย์จะกลับมาที่พุทโธบ้างเตโชกัสนังบ้างอาจารย์ไม่ได้มีแพทเทิร์นนะเพราะมันเป็นบางจังหวะถ้าเกิดอาจารย์กำลังจะนอนอย่างเงี้ยแล้วอาจารย์ส่งออกไปข้างนอกอาจารย์ก็ต้องมาที่ยุบหนอพองหนอที่สะดือ นะแต่ถ้าขับรถอยู่อะไรอยู่บางทีก็จะ พุทโธพุทโธสัมมาอรหังหรือไม่ก็เตโชกสินังที่ลมหายใจนะแล้วบางทีถ้ามือว่างๆเจ๊แตมก็โบกสะบัดที่ฝ่ามือแล้วก็เป็นพลังงานบวกพลังงานลบกำหนดที่ฝ่ามือของเรามันก็ได้แล้วแต่คือเวลาไอแตมออกมาอธิบายทุกคนฟังไอแตมออกอธิบายด้วยการที่เราทำจริงๆนะปฏิบัติจริงๆไม่ได้มาอ่านตามภาษาสคริปต์หรือว่าไป search Google มาเพราะงั้นวันนี้ ใครก็แล้วแต่ที่ว่ากำลังจะเริ่มสวดมนต์สมาธิ เดินจงกรมอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันไม่สงบถ้าไม่เจริญสติมันจะไม่สงบ ถ้าไม่ฝึกเจริญสติ พอฝึกเจริญสติแล้วเดี๋ยวอยากจะนั่งสมาธิพออยากนั่งสมาธิเดี๋ยวอยากจะนั่งเดินเดี๋ยวก็อยากจะเดินจงกรมพอเดินจงกรมแล้วเดี๋ยวก็อยากจะสวดมนต์มันจะเป็น pattern ของมันเองแต่ ที่ผ่านมาหลายๆคนอาจจะ ข้ามขั้นนะข้ามขั้นวันนี้อาจารย์จะออกมาแชร์ประสบการณ์ว่าให้เรา ง่ายๆของเราทุกวันนี้แหละเนาะถ้าเกิดว่ามันเป็นเหมือน คนชอบบอกว่า บางคนก็อาจจะยกตัวอย่างจิตว่าเป็นเหมือนม้าเนาะม้าป่าอย่างเงี้ย ม้านะม้าที่มันคึกคะนองม้าที่ยังไม่เชื่องยังไม่ได้ฝึกบางคนก็อาจจะยกตัวอย่างเป็นโคป่าอย่างเงี้ยโคที่ไม่ได้ฝึกเงี้ยบางคนก็ยกตัวอย่างเป็นจิตเป็นลิงเงี้ยลิงที่ยังไม่ได้ฝึกลิงกระโดดไปกระโดดมาเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นเนี่ยนะมันก็จะเหนื่อยนะมันก็จะไม่มีที่อยู่นะก็เหมือนกันนะก็จิตของเรามันก็แล้วแต่ทุกคน จะอุปมาเป็นอะไรก็ได้แต่คนนี้ถ้าคุณจะให้จิตนิ่งสงบนะสงบนะคือการยิ่งสงบจิตจะยิ่งมีกำลัง มีกำลังมันก็ยิ่งมีคือสติปัญญาอะไรทุกอย่างเนี่ยมันก็จะมาเนี่ยแหละคือเรื่องราวง่ายๆซึ่งเมื่อก่อนเจ๊แตมก็ไม่เข้าใจ ว่าจะเดินสติคืออะไรทำไมต้องให้นั่งสมาธิทำไมต้องให้เดินจงกรมทำไมจะต้องให้สวดมนต์คือเราไม่เข้าใจคือเราไม่เข้าใจสภาวะที่มันจะได้ วันนี้นะคะใครที่สวดมนต์แล้วนะแต่ยังไม่ได้เจริญสติเลยนะ มันก็จะเป็นการที่แบบว่าสวดมนต์ปากสวดมนต์คือดินน้ำลมไฟเนี้ยมันสวดมนต์แต่จิตเนี่ยมันก็ส่งล่องลอยไปข้างนอก นะหรือว่าใครนั่งสมาธิแล้วไม่เคยเจริญสติเลยระหว่างที่นั่งเนี่ยมันก็คือที่เป็นมาก่อนนะเป็นมาก่อนคือไม่ได้เจริญสติมาก่อนเวลานั่งสมาธิมันจะเห็นนู่นเห็นนี่เห็นนั่นแล้วมันจะรู้สึกเข้าข้างตนเองว่าฉันเป็นผู้วิเศษอันนี้คือไม่ใช่เลยเพราะว่า ถ้าเราถึงมันจะมี step ของมันไงการนั่งสมาธิอ่ะการจนถึงเป็นผู้ที่มีบุญบารมีมากอ่ะมัน step นึงนะอย่างเราทุกคนเนี่ยมันจะยังไม่ใช่แบบนั้นเพราะงั้นถ้านั่งสมาธิแบบไม่มีสติ มันจะเข้าข้างตนเองว่าเราเป็นผู้วิเศษอันนี้ฝากไว้นิดหนึ่งนะ โอเคก็ความจำดีขึ้นก็ชะดำก็รู้สึกนะว่าการที่เจริญสติจะทำให้เด็กเนาะถ้าเป็นเด็กนะถ้าเรื่องของเด็กก็ ความจำดีขึ้นเรียนหนังสือดีขึ้นหลับลึกหลับสบายมากขึ้นแล้วก็เด็กคนไหนที่ฉี่รดที่นอนลองดูนะอันนี้เป็นแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวนะอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวความรู้สึกส่วนตัว ถ้าเด็กคนไหนปัสสาวะรดที่นอนหรือว่าเด็กที่ ไม่เรียบร้อยอ่ะลองดูแล้วกันว่าลองให้เขาเจริญสติดูแล้วก็สอนเขาแบบง่ายๆนะ ให้อยู่กับลมหายใจให้ คือทั้งวันของเขาเนี่ยอ่ะให้อยู่ตรงนี้นะหนูรู้สึกใช่ไหมว่ามีลมหายใจเข้าออกใช่ไหมอ่ะหนูลองพุทโธพุทโธดูนะหนูนึกได้ตอนไหนหนูก็ทำแบบนี้นะให้เขาทำไปก่อนนะทุกอย่างอ่ะทำไปก่อนอย่าเพิ่งมี pattern เยอะถ้ามี pattern เยอะจะไม่ได้ทำสักทีนะคะเราเป็นผู้ใหญ่ก็เหมือนกันถ้าไปอ่าน pattern เจริญสติคืออะไรสติสัมปชัญญะคืออะไรมหาสติปัฏฐาน4คืออะไร เราจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะวันนี้เนื้อในศาสตร์ของ ที่แต้มเข้ามาอยู่ในกระแสพลังงานคริสตัลกระแสมงคลของท่านมาสเตอร์เนี่ยท่านจะพยายามสอนวิธีการที่มันง่ายๆเจริญสติกันแบบง่ายๆเริ่มจากการอาบน้ำเนาะรอบแรกตอนเช้านะแล้วก็เริ่มไปนะดื่มชากาแฟตอนเช้าสำหรับบางคนนะแล้วก็ทานข้าวตอนเช้าหรืออะไรเงี้ยเริ่มเวลาไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่เริ่มพอเราเริ่มได้1รอบมันจะเป็นรอบอาบน้ำตอนเย็น เนาะแล้วก็เป็นมันจะได้หลายๆรอบเพิ่มมากขึ้นระหว่างวันของเราเนี่ยมันจะเป็นการเจริญสติมากขึ้นอ่ะก็ชแตมน่าจะพูดครบหมดแล้วนะในเรื่องของการเจริญสติเนาะ อาจารย์แถมตรงนี้หน่อยหนึ่งได้ไหม คือ อันดับหนึ่งนะอันดับหนึ่งอันนี้ อาจารย์ยกไปรอบหน้าแล้วกันเนาะเรื่องของสมถะอารมณ์เดียวนะคะ อยู่ในอารมณ์ที่เป็นบวกนะคะคลื่นพลังงานบวกนะพลังงานกุศลคืออันเนี้ย มันเป็น ผลพลอยได้จากการคือผลลัพธ์เลย ผลลัพธ์จากการที่ใช้เครื่องพลังงานพันเท่าเนี่ย มันทำให้เราสงบมากขึ้นนะมันทำให้เราสงบมากขึ้นก็เดี๋ยวเล่าเป็นข่าวต่อไปแล้วกันจะไม่ได้มีเครื่องขายนะ ต่อไปจากนี้ก็คือเล่าด้วย ความที่ไม่คือเดี๋ยวจะบอกว่ามาเล่าแล้วอยากจะขายของไม่ได้มีของมาขายนะ คือเล่าเพื่อให้วันนึงเนี่ย ใครที่รู้จักเรานะตอนนี้เนี่ยแต่ยังไม่มีปัญญาถึงพอที่จะสัมผัสสิ่งที่มันเป็นสิ่งเดียวในโลกใบนี้เป็นยุคของอนาคตแต่บางคนยังไม่มีปัญญาที่สัมผัสว่าสิ่งนี้มันคือสิ่งที่ล้ำค่ามากๆของมวลมนุษยชาติไม่ว่าจะเป็นพืชสัตว์สิ่งของสำคัญมากๆแต่บางคนที่มีปัญญาถึงแล้วรู้คุณค่าของเครื่องนี้แล้วนะก็อนุโมทนาสาธุด้วยส่วนใครที่ปัญญายังไม่ถึงนะคะวันนี้นะคะณวันหนึ่งนะคะณวันหนึ่งเขาก็จะรู้สึกอุ้ยเสียดายจังเลยทำไมวันนั้นวันนู้นวันนี้ฉันไม่ครอบครองเครื่องนี้บ้างนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะณเวลานั้นร้องไห้แงแงก็ไม่มีของให้นะไม่มีของให้และของที่บ้านแต้มนี่คือก็ห่วงมากเช่นกันเพราะว่าแต้มก็ต้องเก็บไว้ให้เป็นมรดกตกทอดให้กับครอบครัวของแต้มเนาะเพราะ1เครื่องเนี่ยใช้ได้10ชั่วอายุคนนะ 1เครื่องใช้ได้10ชั่วอายุคนนะคะคือเราตายไปแล้วเนี่ยส่งต่อได้ส่งต่อได้ส่งต่อได้นะก็คือเป็นประโยชน์ทั้ง3แดนโลกธาตุของที่บ้านเรานะอย่างแน่นอนอ่ะวันนี้ฝากไว้ก็หวังว่านะคะการเจริญสติง่ายๆเนาะการที่เข้าใจเมื่อวานก็คือมาสเตอร์มาพูดเรื่องของสติสัมปชัญญะและก็ย้อนดูของท่านมาสเตอร์ด้วยแล้วก็ฟังคลิปนี้ประกอบที่มันเป็นเรื่องราวที่ขยายขึ้นมาแล้วกันเนาะแล้วก็ลองเริ่มต้นเจริญสติแบบง่ายๆดูนะคะเมื่อเราเปลี่ยนนะสามีเปลี่ยนครอบครัวของเราเปลี่ยนลูกเปลี่ยนบริวารเราเปลี่ยนหมดเลยเพราะผู้หญิงเนี่ย เขาเรียกว่า เป็นนายใหญ่ประจำบ้านนะชี้เป็นชี้ตายอันนี้คือพูดอัวไม้ฟังเฉยๆนะเพราะงั้นแล้วผู้หญิงเนี่ยสำคัญมากในฐานะคุณแม่ในฐานะคุณเมียเนี่ยสำคัญมาก ต้องเริ่มต้นเจริญสติมากๆนะแล้วก็ทุกอย่างก็จะดีงามนะก็ สาธุบุญนะคะกับทุกๆคนนะที่ได้ฟังคลิปนี้นะก็ถ้าเป็นบุญกุศลนะร่วมกันซึ่งกันและกันนะคะก็ขอให้ทุกคนนะ เป็นบุญกุศลเนาะแล้วก็การปฏิบัติของเชแตมเนาะไม่ว่าจะเป็นเดินจงกรมสวดมนต์สมาธินะเจริญกสิณไฟตอนนี้ก็เน้นกสิณไฟเนาะ นะบางครั้งบางคราวถ้าร้อนก็กสิณน้ำไปด้วยนะก็คืออาโปกสินังไปด้วยนะก็ทั้งหมดทั้งมวลเนาะที่เราได้ปฏิบัติเจริญ สติกันอยู่เนืองๆนะคะก็ถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้วก็น้อมถวายเทพพรหมเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะท่านกุมารอินทร์ท่านท้าวเวสสุวรรณนะท่านพญานาคเทพพรหมเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกท่านทุกๆองค์ ที่ร่วมกันสรรสร้างท้าวกุมารที่ร่วมกันสรรสร้างท่านกุมารอินทร์นะขึ้นมาเพื่อช่วยให้มนุษย์มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะแล้วก็มั่งคั่งร่ำรวย นะน้อมถึงนะเจ้ากรรมนายเวรนะน้อมถึงทุกๆคนนะที่ ได้ฟังคลิปของไอแตมนะขอทุกคนมีความสุขนะแล้วก็คิดหวังสิ่งใดนะคะที่ไม่ได้เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นนะก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจปรารถนาผู้ที่ปฏิบัติดีอยู่แล้วนะก็ขอให้รุดหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปสำหรับผู้ที่ยังไม่เริ่มต้นนะคะก็ปักหมุดเริ่มต้นได้แล้วนะคะเพราะว่าชีวิตในโลกสมมุตินี้นะคะ สำคัญนักนะชีวิตนี้น้อยนักสำคัญนัก นะถ้าไม่ทำปุ๊บ วันที่จบจากชีวิตนี้ตรงนี้ไปแล้วนะอบายภูมิรอเราอยู่อย่างแน่นอนนะคะสาธุบุญกับทุกๆท่านนะคะสาธุสาธุสาธุค่ะ